สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมือนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงสมค่ะลุงสมเพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่งคุยกันอยู่กับหมู่หมู่ที่เป็นหมอลำน้ำกันเนาะค่ะ ฝันว่าเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะหมู่ที่เป็นหมอลำน้ำกัน มาเล่นน้ำนั่งคุยกันค่ะ แนมไปทางทีฟ้า เห็นโตเลขอยู่กลางก้อนเมฆค่ะ อยู่กลางก้อนเมฆเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงสมเพิ่นสิให้สู้ให้ราบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกลับไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อสมอาจค่ะ
ค่
อ่าสวัส
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่
ดีทุกผู้ทุกคนอ
สวัสดี
ะ
ยู่ดีมีแห้ง
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาคุณพ่อสมอาจค่ะได้ยินข่าวมาว่าคุณพ่อสมอาจนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเลขตั้งหกตัวเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณพ่อสมอาจงวดนี้สิเป็นตัวใดกะให้คุณพ่อสมอาจเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณพ่อฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าหมู่หมอหลองหมอลำมาหา มาเล่นน้ำคุยกันได้บัดแนมขึ้นทั้งฟ้าพุ่นล่ะ
ค่ะ
เออบัดบัดเห็นเป็นตัวเลขโอ้เลขคืองามแต่เนอบาดนี้ว่า เห็นตั้งหกตัวมันแม่นบ่น้อวะ
ค่ะ
เบิ่งอยู่
เรียกอยู่เทิงฟ้าบ่
มีมี
เรียก
อยู่ทางฟ้าพุ่นอยู่
เออทั้งฟ้าเป็นก้อน
อยู่กลางอากาศ
ก้อนขี้เมฆเป็น
อืม
ค่ะ
ก้อนเออ
ก่อนคีมี
ก้อนขี้ฟ้าเป็นตัวเลข
ค่ะ
มองง้อมองง่องเอาเป็นตัวงามอยู่
ค่ะ นอนเบิ่งบ่
นอนนั่งเบิ่งคุยกับหมู่นี่แหล้ว พวกหมอลำพวกกันหมู่มาลำมาร้องมาเล่นนำ
ค่ะ
เบิ่งน่ะมันเป็นสามสองสี่สี่สี่สามอืมตัวเด็กสามมันเป็นหนึ่งมันคือมันคือเด็กสองจังหนึ่งจังว่าเด็กที่คันมันซื้อก็ซื้อสันนี่สี่สามสี่สองไปนี่เดี๋ยวก็เกิดถ้ามันว่าซื้อ
ค่ะค่ะ
ตัวใดก็คุณพ่อย้ำให้ฟังอีกแหน่หกตัวเนาะ
สามสองสี่
สามสอง
สามสองสี่
สี่สี่สามอืมหรือเป็นเด็กสองเนี่ยแนมเบิ่งมันกับเป็นจิ๊บบ่ชัดอยู่ตัวสามนี่
โต๊ะข้างหลังนั่นบ่
เออตัวข้างหลังเป็นบังๆอยู่
ค่ะ
จำได้เบิดทุกตัวเนาะ
จำได้เบิดหูเมื่อขึ้นมา
ค่ะ
ในฝันน่ะบอกหมู่เบิ่งหมู่ก็บ่เห็นเด้
แต่ว่า อื
ค่ะ
มค่ะ
บ่เห็นนำ
บ้านนี้ในความฝันของลุงนี่ตัวสุดท้ายสามนี่แม่นบ่คะอยากล่าง
เป็นล่างๆเลื่อนล่างบางจังหนึ่งคือเด็กสองอืม แล้วแต่สิตีเอาจั่งว่าเบิ่งคือเลขสะเลขสองเลขสามตัวหลังนี่
ถ้าถ้าคุณพ่อมักนี่คุณพ่อมักตัวใดถ้าให้ตัดเล่น
ว่าสิซื้อ สี่สองสี่สามนี่แหล้วคันแม่นซื้อ
สี่สองสี่สามเนาะค่ะเนาะ
เออสี่สี่สามสี่สี่สองนี่ติสองขุมนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าสิซื้อสอง
42 43
เออสี่สองสี่สาม
อ๋อค่ะ
มันเป็นตัวสีหยังคะคุณพ่อนี่ที่เห็น
ก็เป็นเป็นโตขี้เมฆนี่แหล้วเป็นโตคันนี้ดำดำไปนี่ล่ะบ่ขาวบ่แดงเป็นก็โตขี้เมฆก็ขาวอยู่ แต่ว่าน่ะม้วนดูมันก็เป็นสีเมฆสีอันนี้ฟ้าเรานี่ติ
เป็นสีทองฟ้า
สีก็
เออ สีท้องฟ้า
แต่ว่าเป็นรูปตัวเลข
เป็นรูปตัวเลข
ในความฝันนั้นหมู่มานี่มาหลายบ่คุณพ่อ
หมู่ก็บ่หลายสองสามคนพวกหมอลำ
อืม
มาลำน้ำกัน
เออก็เออพวกหมอลำแต่ว่าหั้นบ่ได้ลำดอกเขามาเล่นนำ
บัดนี้หมู่นี่เห็นนำกันบ่คุณพ่อ
มา บ่บ่หมู่บ่เห็นซี้หมู่เบิ่งหมู่ก็บ่เห็น
เห็นผู้เดียว
เห็นผู้เดียว
แต่ว่าก็ได้ชี้ให้หมู่เบิ่งอยู่
ซี้ให้หมู่เบิ่งอยู่ในความฝันน่ะซี้แล้วหมู่ก็อยู่ไสอยู่ไสบัดหมู่ก็บ่เห็นนำ
ซี้แล้วก็แนมบ่เห็น
บ่
เห็นแต่คุณพ่อผู้เดียว
เออเห็นผู้เดียว
โอ
ก็มีเท่านี้ล่ะฝัน
้
บอกให้เบิ่งว่านี่เด้เพิ่นก็ว่าบ่เห็นเพิ่นก็ว่าบ่
มัน เออ เออบ่เห็น
อืม ค่ะ
นอนก็นอนข้างไฟผิงไฟอยู่นี่ล่ะนอนก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
อยู่เถียงน้อยนี่
ค่ะ
มันก็รู้เมื่อดู๋แหน่เพราะว่าบางคนก็บ่สำบายแหน่
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เออ จั่งว่ารู้เมื่อขึ้นเออ
ลุงเพิ่นก็ หน้าหนาวเพิ่นก็นอนไร่นอนนาเนาะไม่ออกมาอยู่กระท่อม
รู้เมื่อขึ้นมาก็ฮ้วยฝันเลขตั่วนี่ว่า มานอนอยู่เถียงไร่เถียงดงพี้ติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เถียงป่าพี้
ค่ะ
เป็น เป็นรูปก้อนเมฆขอดเป็นตัวเลข
เป็นรูปก้อนแม่นรูปก้อนเมฆขอดเป็นตัวเลข
อ๋อ ค่ะ
ก่อนนั้นสิใหญ่กว่าหมู่แม่นบ่
ก็บ่ใหญ่แหล้วมันในวงกลางมันก็เป็นตัวสีฟ้าที่ขีดเป็นงอเมางององตัวสีฟ้าสีเมฆเรา
อืม ฟ้าแหน่ ขาวแหน่
เออ สีฟ้าแหน่ขาวแหน่มันเป็นตัวเลข
อื
แต่ว่าม่วนนี่ชัดเจนมาเบิด
มค่ะ
เออชัดอยู่ม่วนอันนี้ทางหน้านี่
บ้านนี้ข้างหลังนี่สามคือจังสองแม่นบ่
คือจั่งสองคือจั่งสามนี่ล่ะ แล้วมันก็ยู่ยี่ยู่ยับไป
ค่ะ
อือของก้อนขี้เมฆมันก็บ่อยู่ที่
อืม ค่ะ
ก็เลยรู้เมื่อ
ค่ะ
รู้เมื่อขึ้นมาจูฟืนจูไฟมันหนาวมันเย็นหว่างนี่มื้อคืนก็ดี
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อสมอาจนี่ก็จำได้เบิดทั้ง 6 ตัวเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออจำได้บัดมันหลับก็จำได้ดีอยู่บัดมันฝัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวทางหน้าก็ กันไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
กันไว้นำ เออตัดหน้าตัดหลังแล้วแต่ผู้สิพิจารณาบาด
ค่ะ แล้วแต่มักเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออแล้วแต่มัก
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นล่ะเนาะ
เออ เออ มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นจับใส่กันเอาบาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าว่าว่าอย่าหนีสี่นะเลขงวดนี่
ค่ะ แต่ว่า 4 นี่มีแล้ว
ว่า ว่าสิมีอยู่สี่นี่
อื ม ค่ะ
ว่าว่าสิมีสี่อยู่
ฝัน
ค่ะ
ตามความฝัน
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณพ่อนี่
ฝันเมื่อคืน
โอ้ มื้อคืนค่ะ สดๆร้อนๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
สดๆ ร้อนๆฝันคืน
จำได้เบิดทั้งหกตัวเลย
จำได้ว่าทั้งหกตัว
แต่ว่าตัวที่ตัวท้ายนี่คุณพ่อเพิ่นว่า
เป็นเลื่อนล่าง
43 นี่ก็ให้เอา 42 ไว้นำแหน่เพราะว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเนาะ
เออ เออครับข้าครับข้าเป็นมันของมันก็เปื่อยอยู่ยี่ไปแล้วของก้อนขี้เมฆลมพัดลมตีมัน
ค่ะ ค่ะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็สิคือ
เออ
3 เบิ่งจั่งหนึ่งก็ไปคือจั่งเลข 2จั่งซี้เนาะ
เออคือเด็กสองเออคือเด็กสอง
แต่ว่าเลข4นี่ชัดเจนเลย
ม่วนน่ะชัดเจนอยู่ม่วนเด็กสี่สี่ตัวน่ะชัดเจนอยู่
อืมค่ะๆ ค่ะ
ค่ะม่วนเด็กซี่ซี่โตวนี่ก็สัตว์เนาะ
อืม เออ
บานนี้คุณพ่อมักนี่ก็คือสิจับสองโตวนี่ก็คือสี่สองสี่สามเนาะ
ก็ได้หูเมื่อ ว่าจั่งซั้นแหล้วว่าสิเอาสี่สองสี่สามสิซื้อสองขุมโลดสี่สี่สามสี่สี่สองโลดเดะอะ
อืม ค่ะ
อืมคิดว่าสามตัว
สามโตว ค่ะสามโตวนี่สี่สี่สองสี่สี่สาม
อืม เออก็แล้วแต่ผู้สิพิจารณาสิจับเอาบาด
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ส่วนตัวของลุงเนาะ
อืม เข้าบ่เข้าก็มันเป็นแนวฝันเออแนวทางความฝัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ชัดเจนบ่ได้
เอา ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
เออเออ
สำหรับความฝันของลุงก็มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะ
เท่านี้เท่านี้
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันขอบคุณแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของพ่อสมอาจเนาะค่ะ เลขของเพิ่นเห็นอยู่ก้อนเมฆค่ะ สามสองสี่สี่ศูนย์ค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวสุดท้ายสี่สามเพิ่นว่าเลื่อนล่าง เบิ่งจังหนึ่งคือสองค่ะ ตัวสุดท้ายเนาะค่ะสามอยากเป็นคือเลขสองค่ะลุงเพิ่นมักสี่สองสี่สามค่ะ เลขของเพิ่นสี่สี่สองสี่สี่สามค่ะ เพิ่นตัดเนาะค่ะเลขของลุงเพิ่นค่ะสามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะไผพระท่านละกดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ เพื่อสิได้หาคลิปดีๆ ความฝันดีๆ มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานการมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของพ่อสมอาจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ